ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ จากสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบัน หลายๆหน่วยงานหลายๆบริษัทอาจแบกรับหนี้สินขาดทุนกันต่อไปไม่ไหว บางรายเลวร้ายถึงขั้นบอกเลิกจ้างพนักงานปิดกิจการกันไปเลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดเราโชคร้ายตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ถูกเลิกจ้างกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว เราควรจะทำอย่างไรกันดีคะ ขั้นแรกชบาอยากแนะนำให้เราต้องตั้งสติให้ดีก่อนนะคะ จากนั้นมาเช็คสิทธิ์กัน สิทธิ์ที่เราพึงจะได้ค่ะ เพื่อให้เราไม่พลาดสิทธิ์ แล้วก็ให้เงินนั้นอยู่ในกระเป๋าของเราให้มากที่สุดนานที่สุด ใครที่ทำงานบริษัทเอกชนแล้วถูกเลิกจ้างกระทันหัน หรือใครที่อยากรู้สิทธิ์ของตัวเอง ตามชบามาค่ะ ชบาจะมาชวนดูว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้าง ถ้าเราถูกเลิกจ้าง ทั้งสิทธิ์ที่เราควรจะได้รับในองค์กร และสิทธิ์ที่เราต้องไปยื่นขอรับสิทธิ์นั่นเองด้วยนะคะ ก้อนแรกนั้นคือเงินค่าจ้างแทนการบอกล่วงหน้าค่ะ ตามภาษากฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบเจ็ด กล่าวไว้ว่านายจ้างสามารถเลิกจ้างพนักงานได้นะคะ แต่ต้องมีการบอกล่วงหน้าเป็นหนังสือภายในกำหนดจ่ายค่าจ้างครั้งใดๆ เพื่อให้มีผลเมื่อถึงก่อนกำหนดจ่ายค่าจ้างครั้งถัดไป ยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันชัดๆนะคะ เช่นในกรณีที่เราเป็นลูกจ้าง รับรายได้ค่าจ้างเป็นทุกๆสิ้นเดือน ถ้านายจ้างมีการประกาศเลิกจ้างในช่วงปลายเดือนมิถุนายน สัญญาจ้างจะสิ้นสุดได้เร็วสุดคือเดือนกรกฎาคม หมายความว่าถ้าเราเป็นลูกจ้างแล้วถูกแจ้งว่าเลิกจ้างปลายเดือนมิถุนายน เราจะต้องได้รับเงินเดือนเต็มๆของทั้งเดือนมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคมนะคะ ไม่ว่านายจ้างจะให้หยุดทำงาน หรือประกาศเลิกจ้างอย่างเป็นทางการไม่ว่าวันไหนก็ตาม ยังไงก็ต้องได้รับเงินเดือนทั้งสองเดือนเต็มนะคะ ก้อนที่สองคือเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงานนะคะ ตามกฎหมายแรงงานนั้นพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด กล่าวไว้ว่านายจ้างต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกจ้างเป็นเงินก้อน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอายุงานแล้วก็ค่าจ้างหรือเงินเดือนที่เคยได้รับค่ะ เช่น หากเราเป็นลูกจ้างทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแต่ไม่ถึง หนึ่ง ปี เงินชดเชยที่จะได้รับต้องเท่ากับเงินเดือนสุดท้ายก่อนเลิกจ้างนะคะ เป็นจำนวน หนึ่ง เดือน ส่วนใครที่ทำงานมานานหรือมากกว่านั้น คือทำงานครบ หนึ่ง ปีแต่ไม่ถึง สาม ปี ต้องได้รับค่าชดเชยเป็นจำนวนเงินเดือนเท่ากับ สาม เดือนค่ะ ใครที่ทำงานครบ สาม ปีแต่ไม่ถึง หก ปี ต้องได้รับค่าชดเชยเป็นจำนวนเงินเดือนเท่ากับ หก เดือน ส่วนถ้าหากทำงานมาครบ หก ปีแต่ไม่ถึง สิบ ปี ต้องได้รับค่าชดเชยเป็นจำนวนเงินเดือนเท่ากับ แปด เดือน แต่ถ้าใครทำมามากกว่านั้น คือทำงานครบ สิบ ปี แต่ไม่ถึง ยี่สิบ ปี ต้องได้รับค่าชดเชยเป็นจำนวนเงินเดือนเท่ากับ สิบ เดือน และสุดท้ายใครทำงานมาเกิน ยี่สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เงินชดเชยที่จะต้องได้รับนั้นเทียบเท่ากับเงินเดือน สิบสามจุดสาม เดือน หรือว่าง่ายๆ สี่ร้อย วันค่ะ เรื่องเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงานนั้น เงินก้อนนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานหรือว่าลูกน้อง เขาสามารถไปต่อยอดในการใช้ชีวิตในวันที่เขาขาดรายได้ได้เลยทีเดียว ดังนั้นผู้เป็นนายจ้างหรือบริษัทควรตระหนักถึงสิ่งนี้ให้มาก โดยการดูงบการเงินของบริษัท ว่าเรานั้นมีเงินสดเพียงพอที่จะจ่ายเงินให้กับคนกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขาหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเพียงพอเราก็จะได้สามารถดำเนินกิจการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อย่าให้ถึงขั้นไม่เหลือเงินสดแล้วค่อยปิดกิจการกันเลยนะคะ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจริงบรรดาลูกจ้างก็จะต้องเดือดร้อนได้รับผลกระทบแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กกลางหรือใหญ่ เราควรเตรียมพร้อมไว้ในวันที่แย่ที่สุดว่าบริษัทต้องจ่ายชดเชยให้กับแรงงานได้ทุกคนตรงตามกฎหมายแรงงานนะคะ ส่วนก้อนที่สามนั้นนะคะ เป็นเงินทดแทนจากกรณีว่างงานจากประกันสังคมค่ะ เงินส่วนนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ แต่เป็นเงินก้อนใหญ่ทีเดียวที่จะช่วยให้เราซึ่งเป็นลูกจ้างต่อลมหายใจไปได้อีกอย่างน้อยถึงหกเดือนนะคะ โดยเงินก้อนนี้จะได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นพนักงานบริษัทเอกชน แล้วนายจ้างหักเงินเราทุกๆเดือนเข้ากองทุนประกันสังคม เช่นเดียวกับนายจ้างก็ส่งเงินสมทบไปด้วย คือเราเป็นลูกจ้างประกันตนในมาตรา สามสิบสาม นะคะ และส่งเงินเข้าประกันสังคมมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก เดือน ซึ่งเราจะมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนจากกรณีการว่างงานมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานของรายได้ค่ะ ซึ่งฐานรายได้ของประกันสังคมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสได้รับเงินทดแทนจากกรณีว่างงานสูงสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท ไม่เกิน หก เดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆ เงินก้อนนี้จะไม่โอนให้กับเราทันทีนะ แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเข้าไปลงทะเบียนและรายงานตัวผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของประกันสังคม เพื่อนๆสามารถ search คำว่าว่างงานประกันสังคม ก็จะปรากฏเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม กรณีว่างงานจะปรากฏรายละเอียดเงื่อนไขการลงทะเบียน แล้วก็ลิงก์ของการลงทะเบียนไว้ด้วยนะคะ ตามรายละเอียดที่น้องชบาขึ้นไว้ให้ หลังจากนั้นก็ลงทะเบียนไปได้เลย ย้ำนะคะว่าต้องลงทะเบียนผู้ว่างงานภายใน สามสิบ วัน หลังจากถูกเลิกจ้างเท่านั้น ไม่งั้นเราจะเสียสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเดือนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย หก เดือนไปทันทีค่ะ และเมื่อได้รับเงินแล้วก็ต้องรายงานตัวผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทุกๆหนึ่งเดือน เดือนละครั้งนะคะ เพื่อให้ทางประกันสังคมทราบว่าเรายังไม่ได้งานทำ เขาจะได้ส่งเงินทดแทนมา ถ้าเราไม่ได้รายงานตัว เดือนต่อต่อไปก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เงินทดแทนนะคะ ดังนั้นเราต้องทำทั้งสองอย่างคือ หนึ่ง ลงทะเบียนภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันหลังถูกเลิกจ้าง และ สอง คือรายงานตัวทุกๆเดือน เดือนละครั้งเป็นเวลา หก เดือน เพื่อแลกกับเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นสิทธิ์ของเราที่เราพึงควรจะได้นะคะ ส่วนเงินก้อนสุดท้ายก้อนที่สี่ บางบริษัทมีบางบริษัทอาจจะไม่มีนะคะ นั่นคือเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั่นเอง เงินก้อนนี้จะมีทั้งหมด สี่ ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือเงินสะสมส่วนของลูกจ้าง ส่วนที่สองคือผลประโยชน์ของเงินสะสม ส่วนที่สามคือเงินสมทบส่วนของนายจ้าง และส่วนที่สี่คือผลประโยชน์ของเงินสมทบ ซึ่งในกรณีนี้ไม่ว่าเราจะถูกเลิกจ้างหรือลาออก เงินที่ได้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเงินก้อนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งถือเป็นเงินของเราที่เราใส่เข้าไปในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั่นเอง แต่ในส่วนที่สองถึงสี่นั้นจะได้รับหรือไม่ ขึ้นอยู่กับข้อบังคับของนายจ้างหรือบริษัทนั้นๆ ซึ่งปกติแล้วอาจจะได้รับต่อเมื่อมีอายุงานตามกำหนด เช่นทำงานมามากกว่า ห้า ปีขึ้นไป ถึงจะได้รับเงินในส่วนที่สอง สาม และสี่ เป็นต้น ซึ่งต้องกลับไปดูเงื่อนไขของบริษัทที่เราทำงานอีกทีหนึ่งนะคะ โดยสรุปแล้วหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับเรา หรือคนที่เรารู้จัก หลังจากที่เราตั้งสติได้ เราก็ควรจะเช็คว่าสิทธิ์ที่เราพึงมีทั้งสี่ข้อ เรามีส่วนไหนบ้าง ก้อนที่หนึ่งและสองนั้น เรามีแน่ๆ ก้อนที่สามขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในประกันสังคมหรือเปล่า และก้อนที่สี่ขึ้นกับว่าบริษัทของเรานั้นมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือไม่ ส่วนที่หนึ่งกับสองนั้นเราต้องคุยกับนายจ้างให้หนักนะคะ หากเขามีการจ่ายเต็มตามกฎหมายก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่หากจ่ายไม่ครบ เราก็ควรคุยกับนายจ้างดูก่อน แล้วหากไม่ได้ผลก็สามารถสอบถามไปยังกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสาม หรือ หนึ่งห้าสี่หก เพื่อขอคำแนะนำได้ค่ะ และเราต้องไม่ลืมรักษาสิทธิ์กับประกันสังคมที่ต้องยื่นลงทะเบียนภายใน สามสิบ วัน และสุดท้ายกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เราก็ต้องกลับมาพิจารณาในเงื่อนไขของทางบริษัทด้วยว่าจะให้เงินก้อนไหน ในสี่ก้อนกับเรานั่นเอง สุดท้ายชบาขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ใครที่ตั้งสติได้แล้ว ก็อย่าลืมกลับมามองหาคุณค่าในตนเองนะคะ เราเองไม่ใช่คนที่ไม่มีคุณค่าแต่อย่างใด ให้กลับมาดูศักยภาพของเราว่าตัวเองมีศักยภาพในด้านไหนบ้าง หรือกลับมาทบทวนตัวเอง ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อประตูบานหนึ่งปิดไป ประตูบานใหม่ก็จะเปิดมาต้อนรับเพื่อนๆเสมอนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ